สวัสดีครับคิกนิสสันนะครับวันนี้มาส่งมอบรถนะครับ นาวาร่าปี 2021 นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ เรามาชมที่ตัวรถกันเลยตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่นะครับเราเรียกว่า interlock นะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็ยังเป็น multi-reflector นะครับส่องสว่างได้ไกล ภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยครับทางเราก็ให้Apple CarPlay มาแล้วครับนี่ Apple CarPlay เห็นไหมครับ เสียบเข้าตรงนี้ ครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจกระบะนิสสันนาวาร่า2021 นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ